เอาล่ะ ในวิดีโอนี้ในบทเรียนนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างสิ่งกีดขวางในด่านของคุณ ขั้นแรกเราจะต้องใช้เครื่องมือ สองสาม อย่างในการสร้างเครื่องจักรหมุน ไปที่เครื่องมือของเรา และเลือกหาไอเทมที่ชื่อว่า Rotor Block หรือว่าบล็อกเพลาหมุน สิ่งนี้เมื่อเชื่อมต่อกับพลังงานมันจะเริ่มหมุนตามทิศทางของเข็มนาฬิกา ดังนั้นเราจะต้องหยิบสวิตช์ขึ้นมาด้วย เพราะมันจะทำให้เราจ่ายพลังงานให้กับบล็อกเพลาหมุนได้ เราจะวางบล็อกเพลาหมุนไว้เหนือระดับพื้นดินเพื่อให้บล็อกเพลาหมุนเริ่มหมุน อะไรก็ได้ที่วางอยู่บนด้านบนตราบใดที่ยังเชื่อมต่ออยู่ ตอนนี้เราได้วางสวิตช์และเปิดสวิตช์แล้ว จะเห็นว่าบล็อกเพลาหมุนเริ่มหมุนแล้ว แล้วเราก็จะมีสิ่งกีดขวางหมุนอยู่ตรงนั้น ต่อไปเรามาสร้างสิ่งกีดขวางบล็อกเพลาหมุนอีกอันเพิ่มเติม เราสามารถวางออกแบบประเภทใดก็ได้ที่ต้องการบนบล็อกเพลาหมุน แม้ว่าจะเป็นรูปทรงแปลกๆเช่นนี้ก็ตาม ตอนนี้เมื่อเราใส่พลังงานแล้วมันจะเริ่มหมุน ต่อจากนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถทำกับบล็อกเพลาหมุน ดังนั้นเราต้องการเครื่องมืออีกชิ้นจากกระเป๋าเป้ของเรา ไปที่ส่วนเครื่องมือและมองหาไอเทมประแจ ตอนนี้เราจะใส่ประแจลงในแถบทางลัดของเรา และเมื่อกดประแจบนบล็อกเพลาหมุน มันจะช่วยเปลี่ยนทิศทางของการหมุน ทีนี้ถ้าเราเปิดเครื่องอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าตอนนี้สิ่งกีดขวางจะหมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม และนี่คือทั้งหมดสำหรับบทเรียนสิ่งกีดขวางที่หมุนได้ หวังว่าทุกท่านจะเริ่มสนุกกับการเริ่มทดลองเล่นกับสิ่งกีดขวางหมุนแบบอื่นๆ ที่สามารถสร้างขึ้นตามต้นฉบับของตัวเอง แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า